สวัสดีครับ
วันนี้พวกผมจะมา present โครงงานสิ่งประดิษฐ์เรื่องประตูอัตโนมัติจะทำโดย
ผมเด็กชายจีรพิพัฒน์คุณบำรุง ชั้นม.2/1 เลขที่ 2 ครับ
ผมเด็กชายอนุวุฒิเหล่าของชั้นม.2/1 เลขที่ 3 ครับ
กับผมเด็กชายดลวัฒน์โสดาสร้อยม.2/1 เลขที่ 4 ครับ
ผมเด็กชายธนดลสุวรรณแก่นม.2/1 เลขที่ 7 ครับ
ผมเด็กชาย Worapat Hatthaphanom เลขที่ 12 ม.2/1 ครับ
ผมอาบริการศาสตร์เลขที่ 14ม.2/1 ครับ นี่คือหลักการทำงานของ Arduino ครับ
บอร์ด Arduino คือไมโครคอนโทรลเลอร์แบบ Open Source ที่ใช้ในการพัฒนาอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ โดยสามารถเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมเซ็นเซอร์ มอเตอร์ LED และอุปกรณ์อื่น ๆ ได้ง่ายครับ
อัลตราโซนิกเซนเซอร์คืออุปกรณ์ที่ใช้คลื่นเสียงความถี่สูง ในการตรวจจับระยะห่างระหว่างตัวเซ็นเซอร์กับวัตถุโดยรอบ โดยการส่งคลื่นเสียงออกไปแล้วรับคลื่นสะท้อนกลับมาเพื่อคำนวณระยะห่างครับ
หลักการทำงานของอัลตราโซนิกเซนเซอร์ ทำงานโดยการส่งคลื่นเสียงความถี่สูงไปยังวัตถุ เมื่อคลื่นเสียงสะท้อนกลับ เซนเซอร์จะคำนวณระยะทางจากเวลาที่คลื่นเสียงใช้ในการเดินทางไปกลับ
พอมีวัตถุในระยะ 10 เซนติเมตร อัลตราโซนิกเซนเซอร์จะส่งข้อมูลไปที่บอร์ดผ่านสายจัมเปอร์ และบอร์ดจะส่งข้อมูลไปที่เซอร์โวมอเตอร์ผ่านสายจัมเปอร์ ทำให้มอเตอร์เปลี่ยนจาก 0 องศาเป็น 90 องศา
พอมีรถอยู่ในระยะ 10 เซนติเมตรตามที่เรากำหนดไว้ จะส่ง ultrasonic sensor จะตรวจจับรถได้และส่งสัญญาณผ่านสาย jumper ไปที่ ultrasonic ไปที่ servo motor ทำให้ servo motor ทำงาน ผันองศาจาก0องศาเป็น90องศาทำให้ทางเปิดได้แล้วก็โอ้